สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า สี่ กับ เจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด สามตัวก็ หกเก้าสาม หกเจ็ดสี่ สามเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าสี่ หรือจะ ถ้าจะจับเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง มันจะมาเริ่มต้นกับตัวสุดท้ายเด้อ จับคู่ก็หกสี่สี่หก หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าสี่สี่เก้านะ ถ้าจะไปทางเลขคี่ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้านะคะ ถ้าจะมาเลขคู่ก็ สองหกสี่ แปดหกสี่ หกสี่ศูนย์ หกสี่สอง หกสี่แปด อย่างนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปบ่าย แปดกับหนึ่ง สองกับห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดหนึ่งห้า สองห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สอง เจ็ดแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดห้าห้าแปด แปดสองสองแปด หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเอาเด้อนี่ จะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอานะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ